สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกท่าน พบพ้อกันคือเก่าพี่น้อง ช่องน้องพายุพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง มาลูก
ปันพูดกันแหละพี่น้องเอ้ย
สองอ้ายน้องบ่รู้แหงพลา ได้ผลพลา
พากันปันพูดแหละพี่น้องเอ้ย เอาดูฮะ
เสือเจ้าเจ้าจ้า เสือเลือดนั่นข้างหลังน่ะ
จ้าจ้าจ้าพุ่น
บ่ถือ แฮงจุ่มคักบาดเนาะ ไอ้ดอก ไอ้ดอกเมียเพิ่นดุมันสักเขือผาอยู่ได้
เจ็ดพูดพี่น้อง หั้นแหละแต่เอ้ยน้องว่า
แน่ๆ แต่เจ้าของว่าแล้ว เจ้าของสิว่าเท่าไหร่
ว่าเจ้าของก็จะว่าหลายแล้ว
สวัสดีพี่น้อง
นั่น แต่เอ้ยน้องสิว่าพี่น้องเอ้ย
พี่น้องให้พันสองพันก็สิอยากเอาบ่
เพิ่น แต่เอ้ยน้อง มันบอกให้บ่ถืก แล้วแต่เอ้ยน้องสิ
ตอนนั้นตอนนี้บ่ได้
แล้วแต่ นั่น มันโดดคือ
นั่น ตา ตา จัดให้
แผนก เอาแผนกไผแผนกมัน
มันทงอยู่นี่
ใส่คุโลด ใส่คุโลด ทางหน้าผักใส่ <laughs> ส่องเห็นเดือนเห็นดาว เก็บใส่รถตาเอ้ย
นับคักแน่เด้อ คักแน่เด้อผู้ปั้นนั่น อันปั้นบ่เคิ่งโป้งเลย
เอาไปตะหน่ายแท้
ปั้นบ่ครบกับผู้ปั้นบ่ได้ เนาะหาม
อายุก็มาเบิ่งงัวเจ้าของ
พวกงัวแล้วยังสิได้เมื่ออันดังไฟลวกเป็ดอีกอยู่เพื่อน
เอาเป็นหยัง
นอนขลอยน้ำประตู
อากุ้ย
เป็ดเปียตัวนั้นแล้ว เป็ดเปียแปะแปะตัวนั้นแล้ว
เป็ดพูดอีก
บนใหญ่ๆแล้วเปียน้อยๆเห็นเด้ รุ่นน้อยนะ คอยบอกแน่ เป็ดก็จะได้ปั้นพูดนะนี่
โอ้ย มันสิแหนบยังอยู่ในทาง หมู่ก็นอนกองอยู่
หมู่นอนกองอยู่นั่น มันผัดตาย นี่ได้
กำลังปั้นพูด
รถไฟไป
พี่น้องเอ้ย
รถไฟไป
เอ้ยน้องมาซอย
ยังบ่แล้ว
จักเทื่อแหละ จักเทื่อแหละ จักเทื่อแหละล้างนะ ล้างมือนะ
พายสิใส่
ยังใส่ยังอันนั้น
น้ำไฟใส่น้ำไฟขุ่น
ห้องใส่มัน
คักได้
น่า มันแสบได้ใส่งัวนี่เนาะ
มันกินหยัง เนาะ
พองอาสวะ ปะเขาเอิ้นปัสสาวะอาสวะ บ่มีหม่องอาสวะ <laughs> พอทางอ้อนว่าบ่มีหม่องอาสวะ
หัวขวัญพอเนาะอาชวะอาชวีเลย
อ้าวยังบ่จัก
นกตัวเดียวมาลายเพศเมื่อบ่จัก
ยังบ่จักหน่วยซิวหล่อป่า
อาสวะ
หลานพี่น้องมองในแม่ก็มันยืนเผาอยู่หั่นน่ะ
ล่างพิมมันเป็นหยัง
พ่อจะมาหมุนหัว
นี่เป็นหยังวะ วะ
ว่าผู้ปีกนะ
ก็ที่ห้องอยู่เบิดคืนอยู่นี่เนาะ
ปานแหนมามือยังเธอจะสิปีกนะใส่
แม่บ่ลุงก็มาซอย
มาซอยจังมาซอยยังยืนบังมาจัง
จัก
ซอยเบิ่ง
ซอยเบิ่งนำกันนี่แหละว่าแนวใดพิจารณา
จังมาซอยยืนบังมายังไงพี่น้องเอ้ย
พิจารณานำกัน
เนาะ อียุเนี่ยอียุก็มายืนบังคือกันบ่ดุ ปั่นไปเมื่อพุ่น
เอามองปันเลย เอาเลย
อ้าวบ่าวตาคือมองแต่หนูช่องสูง
เรียกเอาเลย เอา
เนาะ
ครอบครัวใหญ่
ช่อง
สอง
ครอบครัวใหญ่
อ้าว
เออ
สองทงเขาจะบอกเขาจะใส่ลายเขาสองเลย
หันมาด้วย ไม่ ไปเล่น หันหน้ามาด้วยฝุ่น อุ้ย
ใครแต่บ่าวตาบ่ชวนนางมิ้วมาอีกพี่น้องไงเนาะ
ในคนละทุงพี่น้อง
มาเขาถือสองทงเขาจะใส่ลายเขา
ว้า
ใส่ป้าเลย ว่าอยากถือแทนมาให้ถือบาทนี่
นั่นแหละ เนาะ
ทำสาได้พี่น้องทำสา
ว่าย่านป้าเมื่อยถือ
เออ
ทำสาคือจะได้พี่น้อง
เมื่อส่งให้เขาเฮ้ย
แต่ผลที่ถ่ายของผลคุณช้องกันแล้วพี่น้อย น่ะเออว่าจ้ะ
เงินเดียวคือเก่า
ไปพี่น้อง
เออนั่นแหละ
โอ้ย
แล้วแต่คู่นี้มันจะมันรู้
อ้าวไป เอาใส่ขู่นะก่อน
มันจะสองทงสามทง
มัดลงนี่
มัด
จะมาลายทงแท้
ไป
เราหาเลยมันจะวนดิ
โอ้ยแม่ทั้งหายทั้งห้องพี่น้องคันเป็นคนก็ดี
มัดแล้วแต่คู่นี้มันจังยันมันขาด
ทั้งแลน
ทั้งอะไรบาดนี่ว่าไป
จักสิเหตุได้ ห้องเบิดมือเลยมือคือมือแรงกับเบิดคืน
เอาว่าแล้ว
เอาขอให้มัดเอาใส่นี้
ได้นี่ น่าสงสาร
ให้พอต้องหากับพอต้องก็ไปลงมาเขาบอกขึ้นไปหู
จะตกแต่กันแล้วยังไปจะไปกินมัน
เป็นแม่ บ่ต่างกันกับคนคนกับสัตว์มันก็บ่ต่างกันพี่น้องเอ้ย
ใส่แล้วก็เอาใส่สุกจะเลาะเอาเมื่อบัด มาใส่
ไปพี่น้องเมื่อเฮาก็ดี ได้ผู้ละผู้ผู้ละผู้ได้เฮ็ดเจ็ดผู้พี่น้องเอ้ย
ยันทุกอย่างขาด
ไม่ต้องกระถิ่มลงหุ่นละ
นั่นเอาไปใส่ไผ่นี่ไผ่นี่
ไปพายุเมื่อเฮา
ใส่โทรศัพท์มา
ไป
ไผ่ใหม่โทษไผ่หนึ่งไผ่ โอ้ไปใส่ไผ่ลูกละ
น้องอ้อย
พายุ ส่งก็มาได้จุกคักแท้นั่นน่ะ
ได้จุกอยู่ได้สูงคนนะ
จุกหนึ่งจุกสองจุกสามบ่ลูก
โอ้ ไปพี่น้องไปเมื่อ
มาใช่ไปทุกมาบอกมาบ่
อันนี้จุก ไปเมื่อเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เดี๋ยวแต่ไอ้น้องสิคิดเห็นเนาะ
มันรุ่งกว่าทุกนะจะรู้เลย
เผาใบตอง เผาถิ่ม ไป ไป เมือ เมือ เมือเฮือนเฮา
มีด มีด มีดไผนี่
จักมีดปากกา
ไป เอ้า ของเจ้าเด้อเขา ชิ้นนะ
ไม่มีเอาเมื่อเลย
ไป เนี่ยพี่น้อง
พี่ก็หาฟ้าไว้ปกเลย
กินยัง ไป ได้แล้วพี่น้อง พากันเมือ เฮือนไผเฮือนมัน งัวก็งัวบ่ได้จักยมจักยาดอก สงสารแต่แม่มันน่ะแล้ว ไห้ฮ้องท้องแตก โอ้ย ผักหอมก็อยู่ใกล้ๆ บาดนี้
ทำสิเด็ดบ่
<laughs> ทำสิเด็ด น้องอ้อยมาแต่ไสเดี๋ยวนี้ ฮะ มาแต่บ้านโพน
แค่บ่หอมเฮานี่
เออ
แค่บ่หอมเฮานี่ว่าซั่น แค่บ่หอมเฮานี่
เฮ้ ว้า โอ้ ทั้งมื้ออื่นเนาะ พอดี
บ่ตาคันแม่น
มันเพิ่น
มื้อเช้ามื้อแลงมื้อใหม่มาจากพานเขาว่ะ
ตอนนั้นมันยังบ่ทันแห้งบ่ เออ พานพร้อมกันบ่
แห้งสิฮุบเขาไปก่อน เป็นลำอื่นตากใหม่ ตากมาตั้งเอาตัวนั้น
ไปเมือ
พอตั้งแห้งกว่าบ่
ไปตั้งอันนี้แบบชุ่มในหม้อก็บ่ได้กู้ไว้บ้านเด้
บ่ได้ เราบ่ได้กู้แล้ว เขาเจ้าบ่ให้กู้ได้มื้อหนึ่งสองมื้อน่ะ สองกู้มันก็มีเน่าอับแล้ว
บ่กู้ก็ได้ เดี๋ยวยังตากเบิดมื้อเบิดคืน
ยามันเขาเจ้าว่า
บัดสวยมา
เออ ยามัน
บัดเวลาให้ไปขายนะ อย่าพากู้ยามเช้าเด้อ ประมาณรอบเที่ยงกู้ เที่ยงหรือบ่าย
นะ ให้มันแห้งเนาะ
เด้พี่อ้าย
เอา หอมป้อมนี่แกะไว้หอมป้อมนี่บ่
เออ ทั้งบัวทั้งป้อมมาแล้ว
ปุ้ย ว้า บุญ บุญ มองไม่ทางอ้อนเบิดคักๆ บาดนี้พี่น้องเอ้ย
บ่ลบดอก นอนก็มีอยู่
เออ
เขาจงไว้ให้แนวบ่เนี่ย
เมื่อวานนี้เราก็เก็บไป ปากันมาเอาอันผักหอมใกล้ๆ ห้องแม่อ่อน
5,000 บาท เอาโลด เอามา
ยุ
สั่งมา เอาผ้ามา
<laughs> พากันเก็บผักหยังหยังหยังของแม่อ้อนบ่ได้ยัง พี่น้องจ้า มาฮอดได้เฮาก็สิได้ลำลาเลยเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องพายุเด้อพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคน สบายดี